เอามาดู ep สองได้เลยนะครับ เอาโชเฟอร์มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกับระบบการทำงานนะครับผมเอาดูเอาสตาร์ทได้เลยครับ อืมเชียงดีนะครับ บอกเลยเชียงดี อันนี้ อ้าวยกผ่านหน้า อืม อ้าว โอ้แน่นวะ โอ้แน่นกิ๊กนะครับฝาหน้าแน่นกิ๊กเลย อ่าข้างฝาหลัง อ่า อ่าโอเค อ่ามาดูระบบการทำงานนะครับ งานเอาเลียนเลียนเลียนเผาเดียวก่อนเลียนรอบไปเพิ่นมึง อ้าวบ่หอนนะครับรถคันนี้บ่หอน จำได้เลยรถบ่หอนนะครับรถเชียงดีเกดีนะครับราคาไม่ถึงสามแสนนะครับใครดูคลิปแล้วก็รีบมาจับจองได้เลยนะครับ เอาแลนแห้งเพิ่นมึงแลน แลนเดินหน้าถอยหลังก่อนเออ อ่า ใครเห็นคลิปนี้ก็มาดูได้นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ มึงพี่น้อง เอาเกียร์ให้เพิ่นมึงนะสับสองเผาเกียร์ให้เพิ่นมึง อ่าดูการใช้งานผ่านหลัง เออ เกียร์เกียร์ เอาหางลงผ่านลงนะเกียร์เกียร์ เกียร์ให้เพิ่นมึงนะ เกียร์ให้เพิ่นมึงนะ เอาคันเร่งตั้งสูงเอาเกียร์ให้เพิ่นมึงนะ ดัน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 ดิน อ่าดูการทำงานของดันดินนะครับดันดินดีวะ นะครับ อืมก็มามั่วเดี๋ยวประเทศนี่ โทรศัพท์มา ภาพตัดเลยวะ อืมเอา ภาพ สีบางามเลยพี่น้องมันฮ้อนเอา